ปฏิบัติการซอยชีวิตงัวพี่น้อง จากหนุ่มกอด หนุ่มมอด จักเป็นงัวผู้ใดเฮาบ่ฮู้ เฮาเห็นมันบ่ลุก เฮาก็สิมาซอยเนาะครับเนาะ ถ้าแม่นว่าซอยกันบ่ได้อีหลี เฮาสิปาดพี่น้อง ถ้าแม่นว่าซอยบ่ได้อีหลี เฮาก็สิปาดเนาะครับเนาะ พุ้น น้องหยังบุนี่ครับ พุ้นพี่น้อง โอ้ย ขวดตั้งอยู่พุ้น เอา เฮาบ่ให้เห็นหลาย เอา หนุ่มกอดสิเฮ็ดภาคพื้นเบื้องต้นจังใดบ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ ตามสังขารล่ะพี่น้องผม งัวกะเฒ่าแน่ ขังเริ่มแน่ มันสิเป็นแผลกดทับนี่แหล้ว โดนก้อนนี่มอด
บ่ขึ้นอยู่
มาหนุ่ย มาถ่ายคลิปให้ข่อยเด้อบาดนี่ ข่อยคันฮอดตอนย่อข่อยสิย่อซอยเขา
บ่ นี่ไอ้บ่
ตามันเหลือกออก
เดี๋ยวข่อย
มันเหลือกมันซุน
อ๋อ
โอ้ เป็นแผลแล้วบ่ก่อนเย็น
ฮะ
บ่ว่าเป็นแผลกดทับแล้วบ่ได้เด้
แม่นแม่น งัดขึ้นไปซื่อว่านี่
นี่มันยังส้นคนอยู่
มันเจ็บมั้ง
เหี่ยอยู่ดังติ มีบ่น่ะ มีมั้งน่ะ มีเหี่ยไว้ อยู่ดังมันน่ะ
มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่
มีอยู่ไอ้
เหี่ยในขี้หมูก
ว่า
เหี่ยอยู่
มาหนุ่ยมายืนพี่
คันบ่คือก็เจ้าขึ้นแล้วก็เมีย
มอดก็ได้
เออ นี่แหละพ่อเทียเดียวบ่ขึ้นแล้วก็นอนลงอีกก็ปาดนั่น
ยืนยันแล้วนะครับเนาะ กับเจ้าของงัว
มีบ่ มีบ่ มันนี่ปาดมึงลุกแม่
โทรหาครูนวลเว้ย เดี๋ยวนี้
บ่ได้ถือปาดมึงลุกเลยเนาะ
ถ่ายไปเรื่อยๆโลดเด้อ
ครับ ครับ
ตำรวจจ้องให้อะไรอยู่ซั่น
ซอยกันไปสั่นละพี่น้องเอ้ย
โอ้ ประธานนี่สิลงทานอันนี้ดีตัวนี่ ใครโยนบ่ได้กินหยังสิ
โอ้ย เมื่อยแล้ว
ก็เมื่อยอ่ะ นั่นมันเย็นเฮ็ดกับงัว เดี๋ยวเบิ่งก่อน สันก็บ่มีพี่น้อง สันหลังนี่ก็บ่มี
มันก็ซ้ำไก่หน่อยก็บ่ได้ใส่หลายคนแล้ว
กระดูกจ่อย บ้ามีคิดว่ามันจ่อยนี่
ลูกกินนมแล้ว
จ่อยบาดนี้ ถึงมันเฒ่านำ
เอาตัวเดียวเนี่ย
บ่สามารถสิเฮ็ดอีหยังได้
แม่ของบอยมันนี่
มีอีกตัวหนึ่งอยู่ แม่ขอกตัวหนึ่ง
เอาให้บ่าวกอดเป็นผู้
เปื่อยอยู่ทางไหน เอา เอาเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวได้ฟังฝานี้กัน
ยังยืนของยังไงวะ เดี๋ยวเอาขึ้นนี่ก็บ่ได้บ่นี่ เอาขึ้นงัดโลดบัดนี้ เออ
มันยืนขาบ่ บ่สุดขา
ไปอีกเนาะ บ่สุดขา
ยกตัวกันบ่ยังข้างขึ้นบ่
ยกขาหน้า มันก็ล้มมึงสิวะ
บ่ มันยืนแล้วมันก็บ่หนักหรอก
กะตอนมันมายืนได้บัด
เป็นไงวะ ได้ไปอีกวะ
ยกขาหน้าก่อน
แน่ใจ
เอาเด้อ ยกขาหน้าก่อน
เออ เอา เอา
ยกขาหน้าก่อน
มอดมอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ มัน
นั่นเป็นสายทาง
มันบ่ยืนเลยปะ
มันต้องตรงทางพี่
เดินมาทางนี้
ไอ้มอดอัน
ขาบ่ดีหลังบ่ดีนั่น
สามีไหม
มาทางนี้
เดี๋ยวมันสิเหยียบขี้ อย่าเพิ่ง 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 เดี๋ยวค่อยเหยียบขี้
อี
เอายืนมา
ยืนขึ้น ยืนลูก เออ
ยืนพี่น้อง เอ้า
โอ้ มันมีแฮงยืนแล้ว
โอ้ มันมีแฮงยืนล่ะ
อ๋อ
ง่วง มันมีแฮงยืน
มันมีแฮงหรอหมด
บาท
เอาจังไดดีพี่น้อง เอาพี่น้อง มีความคิดเห็นจังไดคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ ตามที่เห็นบ่าวมีว่าสอง เริ่มมื้อวานนี่ขาเดียว มื้อนี้สองขาล่ะ
บ่ยืน
โอ้ เมื่อยอยู่ดิ
กับทีมงานเฮา มีความเห็นว่ามันยืนบ่ได้
มันเป็นหยัง มันเฒ่าเนาะ
ได้ลูกจักตัวแล้วนี่
สาม
จักเสียงบ่ได้ ฮัลโหล
หลายตัวเลยนี่
บอกเราตามความจริงไปเลย
มันนั่นบ่คือดอก
เอาไก่กินกล้วยแล้ว
เออ ก็บ่ให้กล้วย
เอายามาใส่ครับ
น้ำห้วยหั่นล่ะ
น้ำห้วย โอ้ย เบ็ดหักเลยว่าซั่นพี่น้อง ปลามันหลายอยู่แล้วนี่ ปลามันหลายอยู่แล้ว เบ็ดขาดเลย หลายแล้ว ปลาบู่แฮงหลายดินี่ สาหน่วยนี่ ปลาบู่แฮงหลายพี่น้อง
ปลาหลายดีว่ะ แต่มันใหญ่โพดเอา เอาซื้อซะ
เคยเห็นบ่ตอนอันยามน้ำลง
เนี่ย
ตัวใหญ่
เล็กตัวงัวพี่น้อง
ว่าแต่ว่าคันน้ำซ้ำนี่มันบ่เป็นเอาดอก มันเอายาก มันบ่กลางม่วงใส่
เล็กตัวงัวเฮ็ดจังใดดีพี่น้อง
ที่บ้านมีหอดกลางหมอวันเนี่ย
มีแต่ใหม่จ้า
เต็มที่คนนอกกับว่านหอดอยู่ทุกคน ตัวเนี้ยสิจมสองคน
มันขาอ่อนเหรอดิ
มีแล้วนี่ มันลูกได้มันยืนให้เบิ่งแล้ว เป็นทรงแข็งๆ แล้ว เนี่ยดูตัวนี้ใบพายมัน
มันคือควายกูนี่ ควายกูก็ได้ขายหนีดิ ควายกู
ไผเอาสิมาซื้อ หาว่าเฮ็ดเอง
บ่แล้วฝังแล้วให้มันตาย
ก้นน้ำอยู่เด้อ
ตัวนั้นลงถิ่ม
ก้นเอาอยู่เด้อ
บ่ปะนั่นมันโหลด ขายเป็นตัว
มันแห้งแล้วนี่
ก็เบิดมันเมียถ้าเบิดใจหั่นแหละ
บ่ขายเป็นตัวให้เพิ่นไปปาดเอาโลด
ก็จังว่านั่นล่ะ แต่ว่าเฮาสิวางไดสิหาไผมาซื้อ เร่งด่วน พอติ้งบ่เหรอ โทรหาไอ้ โทรหาปู่ติ้งดู
โทรหาปู่ติ้ง
เฮ้ย มันโทรหาปู่ติ้งก็เรียบร้อยนั่นแหล้ว
ให้เพิ่นมาแก้เอา พี่น้องว่าเสียวิธีใดนี่เดี๋ยวบ่มี ก็อยากซอยมันเนาะพี่น้องเนาะได้ตนมันบ่มีหยังให้กินแม่นเฮาสิกินก็ได้นี่มีแต่ดู
วิ่งมาเลยเป็นจานไปท้องแล้ว
เอาหญ้ามาให้มันกินกัน
เอาลูกบักลาลูกอีหละ ลูกอีหละมา
คุณเอาหญ้ามาให้มันกินมันสิกินบ่
เอาขึ้นนี่ก็ลบอีกคือเก่า
มันจ่อยเนาะ มันบ่กินดอก ไปเฮ็ดมันแต่มันสิชนมัน
อยากซอยมัน
แห้งหัวยกก็บ่ขึ้นเลย
นั่นนั่นนั่น
บ่มีศีลอะ บ่มีศีลเลยแหม
มันจ่อยเอามันเฒ่ามันหลายปี
มันก็สิได้แต่ช่วงจังซี่
มันเฒ่าแล้วแต่เบาแล้วเลี้ยง
จังไดดีพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อ คอมเมนต์เข้ามาได้
แต่ละตัวเนี่ย
หมอ สิซอยมึงนี่แหม โอ้ย หมอ จังใดดีพี่น้อง ว่ามีบักขานี่แหละ เดี๋ยวนี้มีปัญหา
มันบ่ขึ้น ขามันอ่อน
มา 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 นะ เอามา มา
มันบ่เป็นตัวอยู่
ได้แมงวันก่อน
ถ้าแข็งเด็กลุกยังลุกบ่ได้
มันจะเล่นกับบ่าวมีบ่ ลุกขึ้นยืน เอ้า กวนลุกขึ้นยืน นะ เมียพี่น้องเบิ่งทีละ เมีย อ้าปากค้างเลย ตัวเลยตน ตัวเลยตนใส่ลูกหลาเอ้ย
มันเฒ่าแล้ว มันหลายปีแล้ว
จ่อยเบิดเลย จังไดดีพี่น้อง
บอกเพิ่นมาเอา บอกเพิ่นเอารถมาใส่เอาเลย โทรไปหาเขา
เนี่ย อ่อนเบิดดีเฮาจับ มันอ่อนมันสิใจขาดแล้วเด้ ข่อยว่าข่อยเดาบ่ผิดแล้ว
มันใหญ่แล้ว
จะเรียกตัวพี่น้องเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเด้อครับ เด้อ กะสิตามไอ้นี่ก็สิจำหน่ายออกนั่นล่ะพี่น้อง
เอาอันดังไว้กี้ก่อน
<laughs> ก็สิจำหน่ายออกนั่นล่ะ สิ้นเบิ่งสิ้นดูไอ้นี่มันเป็นจังได
ปากน้ำมันแสบนะ
นี่นะแถวนี้นะ ลูก
สีเดียวกัน
มา เออ
สีขาวนี่เลี้ยงว่าสีขาวไปเลย คือของห้องเนาะ สีขาว
พี่น้องขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวมีอิหยังคืบหน้าสิแจ้งให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ มีอิหยังคืบหน้าสิแจ้งให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเป็นจังใดพี่น้อง แต่เล็ดตนพี่น้องเบิ่งเนี่ย